มาชมต่อครับ คู่นี้ใครแพ้จะตกรอบนะครับ เอ้ย เปลี่ยนเป็นตะหลอเข้า
อ้าวทำไมเปลี่ยนข้างแล้วเหรอ
ใช่ไหม <laughs> สลับดอกครับตะหลอเข้า โอ้ยลากแก่นเปลี่ยนบนครับ พี่เชียดเป็นเอกเหรอ
ไม่เอ็กแพ้แล้วตันนรกแล้วตอนนี้
อ๋อ
แพ้คนตึบ
โอ้โคตรตึบ แข็งอยู่ทีมแข็ง โอ้ตะบังจะตีหนีแล้วครับ ก็ระแวง วัด ต้อง ตีอีกลูกปัง อาย ดูตลอดเข้าลูกนี้ก่อนครับ โอ้ย ลูกบอลของใครเนาะ
เก่งจะเป้ยังหิงอยู่
แล้ว สองแต้มอยู่ไม่ใช่เหรอ จะโพดเหลือ3ลูก ยังไม่รู้ว่าใครจะได้แต้ม ต้องดูลูกเข้าพี่เขาก่อนนะครับ แต่เราบอกไม่ถึง โคตรตีครับลูกนี้ ปั้งเอ้า ตกก้อนหินเหมือนกันครับ ตีใหม่อีกลูกหนึ่งปั้งเอ้าได้ลูกจอดซะแล้ว บังก็เหลือครับ <laughs> บังก็เหลือลูกหนึ่ง มีซ้ายด้วยเหวี่ยงทางผมด้วยบอกว่าเนี่ย นะ ยังหนีแล้วปั้งโว้ว ถ้าพี่เขาเข้าเปลี่ยนนะครับ จะโพดก็ตีเพราะเหลือคนละลูกนะ สำคัญเปลี่ยนด้วยครับ ตีรับสอง ใช่ไหม ตีรับสองครับเพราะลูกตลอดทั้งคู่ ดูลูกตีลูกนี้ปั้งโอ้โหข้ามหัวครับ เสียหนึ่งรุดต่อครับบังวิทย์นำ 2-0 นะครับตอนนี้ ลูกนี้หลุดครับโดนหินปิ้น กอบ ดูนะหลอเข้าครับ หลอปัง ว้าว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  นะหลอได้โย ดูลูกเข้านะวิทย์ครับ หยุด โอ้โห ออกมาเปลี่ยน <laughs> ออกมาเปลี่ยนเจียนเจียน ดูลูกเข้าตาหลอก่อนนะครับ กะชนโอ้โหชนได้ผลด้วย2แต้ม นาหลอชนออกได้2แต้มครับตอนนี้ ดูลูกเข้าฮะ ป๊บ สอง สองใสสองใส ดูบังต้องเข้าแล้วครับลูกนี้ โอ้ว้าว ตียากอีกแล้ว บังล็อกแก่นอีกแล้ว ดูลูกตีจากโพนนะครับ เบี้ยวเบี้ยวลูกนี้เบี้ยวทำไงฮะทำไม ลูกนี้ระแวงแก่นนะครับตีโอ้ ตีโคตรสวยเลย ดีนะลูกจอดได้ครับลูกบนแพ้ไปแล้ว บังเหมือนจะตีแรกนะครับตอนนี้ ตีแรกก็โดนสวนนะครับตีนี่ ตีจริงๆด้วย โอ้โห ทีนี้ละเหลือคนละลูกได้ยำแล้วทีเนี้ย โอ้โอ้โอ้ยลูกนี้ปัญหาเกิดอีกแล้ว <laughs> ลูกนี้สร้างปัญหาอีกแล้ว <laughs> ลูกสุดท้ายบังมาจิ้มไว้ทำให้คู่ต่อสู้คิดยาก อ่านเกมลำบาก เขาจะตีลูกบนก่อนนะครับ ปังไม่ได้ครับคงจะได้แต้มเดียวเห็นเห็นแล้วครับแบบนี้ ต้องหาทางชนลูกขาวเข้ามา แต้มเดียวเลย เข้าทิ้งเฉยเลยนะหรอเข้าทิ้งเฉยเลย ดูต่อครับ 2-1ไล่มาแล้ว ครับ ลูกนี้นาวิทย์เข้าสวย ก็ตีแม่นแท้ ที่โดนทุกเม็ดเลยเนี่ยนาดูอยู่เนี่ย ผู้หญิงครับ ตีไปต้องแม่นมาก น่าหลอเข้ามาโอ้ยเนี่ยหลอทิ้ง2 เม็ดแล้วตอนนี้ เสียเปรียบลูกหนึ่งลูกเต็มเป๊บ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเอ้าทิ้ง3เลย เสียเปรียบลูก2ลูกเต็มเป๊ะครับ มีแต่ลังจะรอเสียกี่แต้มว่าประมาณนั้น ดูจ่าโพดเข้าครับ เข้าคม ต้องล่อบังนะต้อง ถ้าบังพลาดนี่จะเสียน้อย <laughs> มือตีมือเข้าแย่งกันแล้วครับบังอย่าตี <laughs> มือเข้าก็อย่าเข้า <laughs> เอานะถ้าบังตีโดนอาจจะเสียเยอะเนี่ยครับ เอาแล้วบังได้แล้ว <laughs> จ่าโพดเปลี่ยนได้3ลูกนี่เป็นเรื่องนะครับถ้าลุยลูกหนึ่ง <laughs> ดูจ่าโพดเข้ามา อย่าหลุดนะโอ้ยตายแล้ว จ่าโพดหลุดนะบังมีอะไรฮะ โอ้ยดูบังตีลูกนี้นะครับ2ลูกเขาไม่น่าพลาด2ลูกนะ ดูนะครับ บังฟาดมา โอ้โหได้1แล้วเน็ตเน็ตนะครับได้1แล้วเน็ตเน็ตนะ ตอนนี้เหลือ3ลูกในมือนะครับเปตอง มาแล้วครับ <laughs> แต่บังได้ตีไม่ได้ตีครับเพราะว่าแพ้2ยังได้อยู่1ครับ <laughs> กะช่วยลูกล่างเอ้าได้ด้วย <laughs> ลากแก่นช่วยได้ครับ จะตีรับ3หรือเขาจะเข้าเอา3
เข้าเอาสามแล้วตีเอาสามแล้วแต่เข้าเอาสาม นี่เล่น
เอา <laughs> ดูนะครับ ดูบังจะทำอะไรเข้าเอา3 2แต้ม <laughs> ดูต่อครับ 4-0 แล้วนะครับ ตอนนี้ บังวิทย์นำนะครับ 4-0 4-0 ครับ ดูตาหลอมา ตาหลอเข้าดีครับ เครื่องบินก็มา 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 ที่เล่นเปตองนี่เจริญรุ่งเรืองนะครับ มีทางเครื่องบินผ่าน โอ้ลูกนี้ก็เข้าเปลี่ยนเหมือนกันครับ
4-3พี่เขาได้2พยายาม ไม่ต้องคิดถึงนะ
<laughs> ดูลูกตีจากโพดลูกนี้ครับ ปึ้ง โดนครับ ลูกนี้เข้าดีนะครับ ถ้าเข้าเปลี่ยนก็ถือว่าดีครับ ถ้าไม่เปลี่ยนต้องอยู่ในโซนนะ อันนี้บังฟาดอีกแล้ว บังจะฟาดให้แล้ว โอ้โหตรงแนวตรงแนว หลอต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจะได้เปรียบนะครับ ดูนะหลอเข้าลูกนี้ก่อนนะครับ บัก โอ้ย วิ่ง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  ตอนนี้ลูกเสียเปรียบครึ่งลูกแล้วนะครับ ลูกนี้เปลี่ยนนะครับ แหลม ดูบังตีครับลูกนี้ บังฟาดมา โอ้ลูกนี้ตกไกลครับ แหลมไม่ตายครับ เหลือ2ครับ ดูแกจะตีไล่นะตะบังจะตี โอ้ ตีแน่แบบนี้โอ้โหเฮ้ย จะโพดเหลือสองลูกครับ จะทำแต้มได้กี่แต้ม ตอนนี้ได้แล้ว1นะครับ จะทำแต้ม2ได้ไหม โอ้ก็หลุดครับก็หลุดครับ ไม่กล้าตีกลัวช็อต <laughs> ตีเลย ตีถูกได้2ครับ ได้3บนด้วยไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เข้าอ่ะ ลูกนี้จะตัดสินใจเข้านะครับได้1อยู่แล้วครับ โอ้ไม่โดนแก่นได้แต้มเดียว ตลอเปิดหัวนี่ก็เข้าหลุด
เขาให้หนูมาเดิน
เดินเหมือนจะเอาไปบูชาพระเลย <laughs> ดูนาวิทย์จะเข้ามาครับ ชอบ ไม่เปลี่ยน หรือยังไงไม่แน่ใจ ต่องั้นน่าหรอบอกต่อ ลูกนี้สวยครับจ่าโพดต้องได้ตี ดูจ่าโพดตีลูกนี้ก่อนนะครับ ปังจ่าโพดก็ตีหลุดนะ เปตองไม่ค่อยได้ซ้อมนะเพราะจ่าโพดขายโรตี นี่เต็มเม็ดเลย ตอนนี้ลูกก็เสียเปรียบ ลูกเหลือเท่ากันนะฮะถ้านับลูกในมือเหลือเท่ากัน รวมในสนามเหลือเท่ากันนะ4-3โอ้ลูกนี้เข้าสวยครับ ดูลูกตีจากโพลูกนี้นะ เอาตรงไว้ก่อนโอ้เบี้ยว เบี้ยวก็ตายครับ ไม่ตาย เกี่ยวข้าง น่าหลอต้องเข้ามา ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับอันดับแรกเอาเปลี่ยนโอ้ยกายเชียร์จันด้วย ดูบังตีครับน้อง จะตีแน่นขนาดไหนดู โอ้ยลอยข้ามหัวข้ามทวีปมาเลย ตีอีกลูกครับ ไปครับลูกนี้ น่าหลออีกเหลืออีกลูกหนึ่งครับน่าหลอต้องเปลี่ยนนะ ตรงนี้เปลี่ยนไหมเปลี่ยน บังต้องตีครับ ตีเพื่อรับหนึ่งก่อนนะครับ บังตีผิดนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้ม ดูต่อครับ เอ้าชนเข้ามาแล้วครับ 3-4 ตีไม่ได้เหลี่ยมช็อตเหมือนกันบังบอก ตรงนี้เหวี่ยงมาแรงเลยเอ้าเปลี่ยน จ่าโพดได้ออกมือก่อนแล้วครับแบบนี้ เปิดไฟแล้ว เริ่มเปิดไฟแล้ว ดูจ่าโพดฟาดลูกนี้ อ้าวปั้ง โอ้ย แล่นออกพี่น้องแบบไรต่อ โอ้ลูกนี้ตาหลอ <laughs> ตีรถเปล่าอีกแล้ว ลูกนี้มีสิทธิ์แก่นออกนะ ถ้าโดนแก่นน่าจะออกนะครับเพราะว่า มันหนุนนะมันดีเกิน อ้าวออกจริงๆด้วยขี้เกียจเดินแล้วได้พี่น้อง ดูต่อครับ ทีมตะวันนาขึ้นมานำแล้วนะครับ ลูกนี้บังจะตีก่อน บังโอ้ยบังตีจอดสาแล้ว บังตีจอดซะแล้ว ตลอต้องอยู่ในโซนนะ บัก จ่าโพดต้องไปตี พรุ่งนี้จ่าโพดต้องตีก่อนนะ โอ้โหตีจอดครับรับ2แต้ม บังจะสวนเหมือนกันครับบังไม่ยอม สวนบังไม่ ยังเหลืออีกลูกหนึ่งนะ ตอนนี้กลายเป็นลูกได้เปรียบแล้วครับฝั่งจ่าโพด นาวิทย์จะเข้ามา ครับ เข้าสวยเลย ดูลูกตีจ่าโพดลูกนี้นะครับ จับท่าจับทางจะตีนะครับ
โอ้โหสามช่องเลยเหรอ
ครับ <laughs> บังเอาแค่ตายไม่จอดก็แค่ตายครับ <laughs> บังจะสวนเล่นเปตองแบบนี้ยากอยู่ครับ เพราะลูกเขาเหลือ2ลูกสวนนี้มันไม่เป็นประโยชน์ นะ ดูครับ โอ้ยนั่นไง นวิทย์เหลือ2ลูกนะครับ โอ้เข้าดีด้วยครับ โคตรเดินกลับหันหลังไปตีแล้วนะ ตายครับลูกนี้ตาย ดูลูกเข้าตะวิทย์ ตลอตีโดนจะได้1แต้มนะครับปั้ง1แต้มครับ